จิกเอ้ย จิกเอ้ย
เป็นไรวะหน้าบูดเจอเอากาแฟหน่อยไหม
อะ เอาดิจิกเอ
เป็นไรไป้เพื่อน
ย จิกเย้ย
ดูไม่สดชื่นเลยอ่ะ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อ่อนเพลียเหรอ
เพลียเพลียคอเจ็บด้วย
เป็นหวัดหรือเปล่าฮะ
ฉันกำลังเป็นไข้หวัดอยู
เหรอ่ไข้สูงไหม
โอ้มีไข้จริงๆด้วยตั้งสามสิบแปดนั่นหนิบจักรแล้วไว้
แกก็นอนแล้วก็ไม่ได้ห่มผ้าสิมันเต้นมีไข้ตั้งสามสิบแปดไปหาหมอสิจะได้หายนะดีมาก ว่าไง ไปหาหมอไหมฮะ
ฉันไม่ชอบหมอ
ไม่ชอบมันก็ช่วยไม่ได้นะทำไมไปหาหมอไม่ยุ่งลามใหญ่โตอาจจะไม่หายอ่ะนะ
อ่ะ จะให้ไปหาหมอเหรอ
เออเป็นหวัดเท่านั้นเองไม่หนักหนาอะไรไปหาหมอหน่อยเดี๋ยวก็หายนะดีกว่าเป็นเอดส์ตั้งเยอะอ่ะ ฮะ
เออจะไปดีเหรอ
ฉีดยาหน่อยเดี๋ยวก็หาย ฮะ
เออ
ทนเจ็ดมิดหน่อยนะ
โอ้ย
ทำให้หายเร็วไงฉีดยาเข็มเดียวก็หาย
เออ
ไปหาหมอนะ
งั้นฉันไปหาหมอก็แล้วกันนะโอ
เออไปไปไป้
ยมันเอียงศูนย์
เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย
ศูนย์เสีย
โถ่เอ้ย
มันศูนย์เสียแล้วมันเอียงข้างโอ้ย
โอ้ยน่าสงสาร
หวัดดีหมอหวัดดีพยาบาล
คนต่อไปเชิญค่ะ คุณชิมุระ
ค่ะ
ค่ะเชิญเข้ามาตรวจได้เลยนะคะห้องตรวจโรคเบอร์สองนะคะ
อ่า
เชิญค่ะ
อ่า โอ้โหหมออะไรวะเนี่ย เออ
อืม เป็นอะไร
หวัดดีหมอ
อืม วันนี้
ผมมีไข้คอเจ็บสงสัยจะเป็นหวัดนะครับหมอ
อ๋ออาการแบบนี้ก็เป็นหวัดแน่ๆอยู่แล้วแบบนี้เห็นชัดเลย แม่หวัดกำลังระบาดใหญ่เฮ้ยหมอยัง ฮัชิว
ตายคุณหมอก็เป็นเหรอครับ
ใช่ขอโทษนะเธอชื่ออะไรฮะ เออ
โอ้ย โอ้ย
ชื่ออะไรนะ
หมอเป็นไม่เป็นไรนะครับ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เออ
เออ เป็นไข้ใช่ไหมล่ะ
ครับผมชิมุระเคนครับ
ชิมุระเคนนะอืมเป็นไข้เออ
ครับ ครับ ครับ
มีไข้มากใช่ไหม
ใช่ครับมีไข้ครับ
โอ้โหหน้าผากร้อนนี่อ่านี่นี่นี่
ครับ ผมวัดดูเมื่อตอนเช้านี่เองครับ
อ๋ออ๋อนี่นี่
ร้อนระอุไปหมดเลยครับ
หมูนี่เป็นละหายากนะเอานี่อมไว้
ครับเดี๋ยวผมเหน็บจักรแล้ก่อนนะครับ
เอาเอาเหน็บไว้ดีๆนะเดี๋ยวมาวัดดูประหลอด
ครับ ครับ
กินอาหารได้ไหม
ไม่ค่อยจะลงคอแล้วครับ
แล้วถ่ายล่ะ
ก็ไม่ค่อยจะออกเหมือนกันครับ
อ๋องั้นเหรอ
ไม่ค่อยออกครับมันติดติดขัดขัดยังไม่ทราบครับมันก็ปิดกระปอบางทีมันขาดช่วงมันไม่ยาวเท่าไหร่เลยครับ
โอ้อาการมันก็น่า ห่วง อ๋อ อ๋องั้นเหรอ
นิดเดียวก็ขาดนะครับเอานี่ครับหมอดูนะครับนี่ฮะ
อ๋อเหรออ่าไหนได้ดูสิ เฮ้ย
อาเจิบ
เฮ้ยชื่อ
เว้ย อาจุ้ย
ไอ้ชื่อ อ๋อ เออ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่มีไข้นี่
ฮะ
นี่ประหลอดไม่ขึ้น
ไม่มีอะครับ มันมีมันร้อนไปหมดอะตัวผมอะ
มันประหลอดมันไม่ขึ้นอ่ะไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเปลี่ยนใหม่ไหนดูตาดีกว่าดูตาอุ้ยตาดูแดงเนาะเอาถอดแว่นออกสิ
นะครับ ดูดิครับผมเหลือกให้นะเยอะ
เออตาดำกับตาขาวมันไม่รวมกันอัชู
ว้ายเข้าลูกตาเลยจะบ้าหมอ
ขอโทษขอโทษ
โอ้โห
ขอโทษนะมันเกิดกั้นไม่อยู่จามเข้ามาพอดีโทษทีโทษที
เออ เออ เออเข้าลูกตาเลยครับอย่างนี้ผมก็ติดหวัดหมอแย่เลยใส่ผ้ากันจมูกแล้วบ้างบ้ามาเช็ด
เออขอโทษขอโทษขอโทษเช็ดเช็ดเช็ดให้เช็ดให้ โอ้โทษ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 
ทุเรศ
โทษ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 แหมหมอ
หมอทำไมทำแบบนี้
แหมมันไม่ละเว้นหมอ
ให้นางพยาบาลตรวจดีกว่านะว่าจริงๆเลย
เอาปิด ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมอต้องตรวจเองคอ้เจ็บเปล่า
โอ ยเข้าลูกตาเลย
เออเออแล้ว คุณรู้สึกเจ็บคอไหม
ครับเจ็บนิดๆหน่อยๆตรงนี้ฮะแถวๆกระเดือกครับ
อ๋ออ๋ออ๋องั้นต้องตรวจดูปากอ้าปาก
อ่า
ขอโทษนะ
อ่าโอ้โหเข้าปากเบือก เบือก
โทษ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 มันกลั้นไมาอยู่
เบือก เบือก เบือก
เออโทษโทษใช่ใช่ใช่ได้
หมอนี่มันผ้าเช็ดโต๊ะว่าทุเรศ
อ้าวเหรอโอ้โทษโทษทีโทษทีหมายหยิบมั่วไปหน่อย
เวลาจามอย่าเอาผ้าออกนี่หมอปะโถเชื้อก็แพร่หมดเลย
แหมไม่เป็นไรนะฆ่าเชื้อแล้วนะ
โอ้ยทำไมหมอนี่บ้าจริงๆเลยทำอะไรทุเรศทุเรศสกปรกอ้าวเฮ้ยเต็มหัวเลยเว้ยเฮ้ย
โทษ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 
ไม่เอาแล้วโรงพยาบาลนี่หมอได้มาทำทุเรศแบบนี้แพร่เชื้อคนไข้ได้ไง
ขอโทษขอโทษแหมอย่าถือสาเลยนึกว่ากระโถนเอานั่ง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 
ทำทุเรศทุเรศจังเลยเละเทะ
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวหมอฉีดยาให้เออใจเย็นใจเย็น เออยานี่มันต้องฉีดนะ
ฉีดนะครับฉีดก็ดีครับ
ฉีดแล้วจะหายอ่าอ่าเตรียมถกแขนขึ้นมา
ฉีดดีครับ ฉีดเลยนะครับ
เออ ครับครับต้องฉีด
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอจะไม่ฆ่าเชื้อตรงนี้เลย
อ๋อจริงจริงจริงอ่ะชู
ทุเรศโว้ยเชื้อหวัดเข้ามาแล้วเว้ย
นี่นี่ แหมน้ำลายหมอเหมือน
อ่ะแล้วหมอเช็ดโอ้ผ้าอะไรวะเนี่ย
ข้าวยายา
แล้วจะฉีดก็ไปเชื้อไม่เข้าเลยครับหมอ
เอาเถอะนะ ผมเป็นหมอผมรู้นะชู
โอ้โหเข้าอีกแล้วโอ้โหมันจะฉีดเอาตรงลงขาอ๋อ โอ้ย
โอ้โหเข็มมันเป็นยังไงนะอ๋ออ้ยู่นี่เองแหมนึกว่าเข็มหายไปไหนขอโทษขอโทษ
เข้าไปทั้งเข็มเลยโอ โอ้ย ลงลงเข็มไปแล้วหมอลงเข็มไปแล้วโอ้โหแล้วผ้าเนี่ยมันสกปรกด้วยหมอผมไม่ได้ซักด้วยเวรกรรมจะเป็นอะไรวะเนี่ย
เอานะคราวนี้รับรองหายนะ อืม ไม่เป็นไรอย่าคิดมากนะ
อ่าครับหมอฉีดใหม่
ชิว
โอ้ยเข้าหัวเลยเว้ยเฮ้ยหมอถึงสมองแล้วหมอ
โอ้โหถ้าถ้าโทษโทษโทษฉีดตรงนี้ก็ได้ฉีดตรงนี้ก็ได้
หมอ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เออหวัดมันอาจจะขึ้นสมอง
โอ้โห
เออเออเอาเรียบร้อยแล้วเอาจะกลับแล้วคุณอาชิว
โอ้โหโอ้โหออกไปเลยออกไปเลย กลับแล้วไปโอ้ยเข้าก้นโอ้ย แกคิดดิว่าหมองี้ทำฉันเจ็บทั้งตัวเลยทุเรศว่ะ
คิดแล้วเป็นอะไรของแกวะโกรธมาแบบนี้ฮะ
หมอบ้าแล้วว่าทิ่มทั้งหัวทั้งก้นเลยฉันก็เละเด
อืมแต่ถ้าแกมันมีนะแกไปเจออะไรมาบ้างอะบอกได้ไหม
โถก็บอกแล้ว
เหรอ
บอกแล้วหมอบ้าบ้า
งั้นเหรอแกถึงได้โกรธหมอมาเหรอ
ไม่ได้โกรธเว้ย
เออ
ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาสนใจหมอหน้าเหมือนแกเดะเลย
เฮ้ยคิดมากนะไม่สนได้ไงวะ
ดู
เราเป็นเพื่อนกันเราต้องห่วงกันเอ๊ะฉันเหนียวตัวไว้ไปอาบน้ำดีกว่านะ
ตามใจแกดิ
เออเอออาบน้ำเสร็จจะได้เข้านอนเว้ยมันเหนียวตัวไงไม่รู้
เรื่องแกดิ ตุเล่เฮ้อ โอ้โห แต่ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
มีอะไรเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรไป
โอ้ ยหกล้ม
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยดูสิ
แกหกล้มเหรอ
เออเจ็บ
แล้วแกไปทำท่าอะไรเข้าวะถึงหกล้มอ่ะ
ไม่รู้ว่าพอก้าวขาก็หล่นโครมเลย
เอาแล้วทำไงดีหลังเหลืองแข็งหมดเลย
โอ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เจ็บทำไงอ่ะทำไงอ่ะโอ้
ทำไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ณโรงพยาบาลเจ้าเก่า
ค่ะ เออคุณคาโต้ใช่ไหมคะ
ครับ
เชิญเชิญค่ะลูกลูกไหวไหม
ครับเออครับสวัสดีครับเออผมคาโตครับเออ
ค่ะค่ะค่ะ บอกบอกค่ะค่ะค่ะเดินมาเรื่อยๆนะคะ
เบาๆครับขอบคุณครับขอบคุณโอ้ย
ค่ะจะจูงไปค่ะ
โอ้ ย หลังก็ยืดไม่ได้มันงอโอ้ยมันปวดอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้โอ้ยทรมานจริงๆครับคุณพยาบาล
โอ้ค่ะค่ะอีกนิดเดียวค่ะ คุณหมอคะมาแล้ว
นั่งรอเกินนะ
คนสวย โอ้ครับเออ
ขอบใจหนูน่ารักจังเดี๋ยวมากินข้าวเย็นกับหมอนะ เอ็งเป็นอะไรไปวะ
เออเออผมเออหน้าไม่พิลึกหมอผมหกล้มที่ห้องน้ำครับ ทีนี้มันปวดไปหมดทั้งตัวไม่ว่าตรงไหนก็ปวดครับ
อย่างนั้นนะ
ครับ
และจี้อะไรอ่ะ
เออ
ฮะคาโต้ชัวหรือเปล่า
คา คาโต้ไม่ใช่คาโต้ชาชาชาครับ
คาโต้ชาเหรอชื่อตลกคนตายมีตั้งเยอะทำไมไม่เอามาตั้งชื่ออ่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับ แหมก็
ไหนเจ็บตรงไหนบอกหมาไอ้หมอขอดูหน่อยเด้ไหนก้มๆดูหน่อยเด้
คือเขาตั้ง หลังมาโถ ครับครับหลังครับหลังครับ
หลังเหรอเอ
ครับหลังนะฮะเจ็บมากครับ
อตรงนี้นะก็ดูได้ดูได้เป็นไง
เออครับดูดิครับ
โอ้
โอ้โอ้โหก็เอี้ยตาไม่เลื่อนของเก่าอะว่ะ
เออ เออมันเจ็บจริงๆครับ
แปะไว้งี้ก่อนนะหมอ
เพื่อนเขาติดให้
อาจจะต้องลอกมันนิดหนึ่งนะ
อ่าครับครับ
เพื่อจะตรวจดูภายในนะ
ครับครับเอาลองครับโอ้ยเบาๆครับ
ตอนนี้ ลอกโอ้ติดขนด้วยก็เอี้ยรุ่นนี้ดียางดี
เบาๆครับเบาๆ โอ้ครับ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 
ยางดียางดีโอ้โหแดงเป็นผื่นเลย
ครับครับมันเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับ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 สึกก็สะดุ้งเยอะแล้ว
เบาๆครับเบาๆครับคุณหมอครับ
และและและ
เอาออกก็ช่วยบอกผมด้วยผมจะได้ระวังตัวฮะ
อ่าได้ได้ได้ระวังอันหนึ่งอันสองอันสามดึงนะโชะดึงนะดึงนะโชะดึงยาง
ครับ ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละครับอันนั้นแหละฮะเอาเลยครับ
เจ้ายาง เอานะ
เอาครับ
ค่อยๆดึงออกมา
โอ้ยเจ็บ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 เบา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 เวลาจะดึงกรุณาดึงไปทีเดียวนะครับอย่าค่อยๆดึงนะครับ
ดึงออกมา อ้าว ก็ดึงช้าๆไม่เจ็บเหรอไม่เจ็บเหรอ
มันเจ้าอ้อยเบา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 โถ เฮ้ยยังมีอีกครับ
เอาใหม่เล็กอันเล็กอันเล็กอัน
ไอ้อีกอันนะครับเอาค่อยๆนะครับ
เล็กอันใจเย็นใจเย็นใจเย็นตรงนี้ตรงนี้นะโอ้แดงเดือดโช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 
ไอ้นี่ก็เพื่อนติดให้ฮะ โอ้ โอ้ มันเสียววูบไปเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้ย
เนี่ย
ข้างหน้าก็มีนะครับเพื่อนผมก็ช่วยติดให้เหมือนกันนะครับ
ข้างหน้ามีอ่ะ โอ้ปิดทั้งหน้าทั้งหลังเลยแหละเนี่ยก็ถอดเสื้อเสื้อไอ้หนมถอดเสื้อถอดเสื้อ
ครับข้างหน้าก็มีครับ ครับครับเอาถอดเสื้อออกครับครับนี่ฮะ
โอ้โห โอ้โห
เจ็บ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 ครับโอ้ย
มันปิดเป็นรูปกากบาท
ครับครับ
โอ้โหไม่เลวแม่เพื่อนแกนี่รักษาได้ไม่ดีเท่าที่ควรเท่าไหร่นะเนี่ยจะเชิบเชิบโอ้โหขนติดมาแล้วเว้ย
อ่า ฮะฮะฮะ ฮะโอ้ย ขนติดไปด้วยเหรอหมอดูดิขนผมติดไปด้วยค่อยๆหน่อยสิครับหมออย่าให้ขนออกไปด้วยดิคีรับ
เออเออ ด ดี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 
เออเบาๆครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอไม่ได้เจ็บเลยคนไข้เจ็บ
ระวังนะครับเออ มันมันแสบเพราะเวลาดึงออกไปเนี่ยมัน
อ๋อแหละแหละแหละ
แม่ไปถึงหัวใจเลยครับค่อยๆครับครับ
ก็อดทนนิดหนึ่งเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้นะราวนมซ้าย
เออเออเบาๆนะครับเบาๆนะครับไอ้ตรงนี้นะครับเออระวังระวังโอ้ย
ราวนมซ้าย ตรงนี้เหรอ อาชับโอ้โห
โอ้ยหัวนมผมติดไปด้วยเปล่านะโอ้โห
ขนติดเหมือนกันมา นิดนิดหน่อยหน่อยมา
โอ้ยมันแสบเหลือเกินนะโอ้ยอย่าทำอย่างนี้จักรจีจักรจีจักรจีอย่าครับอืมค่อยๆนะครับ
โอ้เอออะไรวะเนี่ยเจ๊ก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  อ่าด้านนี้นะหัวนมขวานะ
เออไม่ระวังหัวนมครับระวังระวังระวังโอ้ยเจ็บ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 โอ้ย
อ่ะทับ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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ่ะเจอขนติดไว้ขนติดไว้
โอ้ยเบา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  โอ้ยโอ้ยค่อยค่อยค่อย
เห็นไหมมาขนติดมาว่าอ่ะชับชับชับทับทับ
ค่อยค่อยๆฮะระวังระวังระวังหัวนมจะหลุดไปด้วยว่าเจ็บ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 เสียวเสียวเสียวว้าย
อ่าชับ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 อ่ะเจ๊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 โอ้จึกอ่ะก็ตกนิ้ดนิดหน่อยหน่อย
โอ ย โอ้ยเกือบหลุดไปแล้วโอ้ยจริงๆนะหมอโอ้ยดูที่ขนติดไปหมดแบบนี้แล้วผมจะทำยังไงนะครับ
เอ้ยแกดูเดี๋ยวเป็นรอยเลยว่ะ โอ้แดงนี่ตรงนี้โอ้แถวสะดือ
โอ้ ย
อ่ะก็ดูนะอ่ะชบโอ้โห
โอ้ ย เออ
เป็นไงหายเจ็บยัง
เออ
ค่อยๆนะ
ครับครับแต่ยังไงผมต้องขอขอบคุณหมอที่ช่วยแกะเกาะเอียะให้ครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ดีไหม เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน เออ แกมองอะไร
หมอหน้าเหมือนแกเหลือเกิน
ทำไม
อยากจะล้างแค้น
น่ะ มีอะไรไหม มีอะไรไหม มีอะไรเปล่า
อยาก